สวัสดีครับผมเอ็ดดี้นะครับ วันนี้เอารองเท้าASICS นะครับที่ทำการ collab กับ CARNIVAL นะครับเอามาฝาก ก็ ที่ไทยนะครับ จะ ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 4 นะครับ ก็วันนี้ผมจะเอารองเท้าตัวนี้มาให้ดูก่อน ก็คือ เป็นที่เรียกว่ารุ่นปลากัดนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ ลงทะเบียนนะครับ หรือว่าสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปดู ในเพจของ City Boy ได้นะครับ ก็ใน แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ วันนี้ผมจะมา unbox ไม่ได้รีวิวนะครับ ส่วนรีวิว ลองติดตามในเพจของ City Boy นะครับ เพราะว่าเห็นแอดมินเขาประกาศไว้ว่าจะมี รีวิวรองเท้าตัวนี้นะครับ วันนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องภายนอกกันก่อน ก็ผมคิดว่า รองเท้าตัวนี้นะครับ น่าจะเหมือนกับที่ไทยเลย กล่องลักษณะน่าจะเหมือนกันนะครับ ส่วนจะมีอะไรพิเศษ นอกเหนือจาก ตรงนี้นี่ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าที่ไทยอาจจะมีอะไรพิเศษนะครับ มาดูกันภายในนะครับ ก็เป็นกระดาษห่อธรรมดานะครับ แล้ว โอเคครับ นะครับ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นสีที่แบบเข้มมากเหมือนกับ ใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์นะครับ แต่ถามว่าสวยไหมสวยครับ ของจริงสวยครับ สวยมาก บางคนอาจจะ บอกว่ามันไม่เหมือนปลากัด ก็คือเป็นการใช้โทนสีเฉยๆนะครับ ถามว่าน่าเก็บไหม ก็ ถ้าใครได้ก็ควรเก็บครับรองเท้าคู่นี้ คืองานที่คอลแลบกับ งานไทยมันก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างซ้ายกันนะครับ สวยครับ วัสดุก็ดีครับ จับแล้วรู้สึกได้เลย ว่าวัสดุดี ถ้าใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับ รีบลงเลยครับ แนะนำเลย โอเค ASICS นะครับ ตรงนี้เขียน ASICS ดูพื้นรองเท้าครับ พื้นรองเท้าภายในไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ มีลายโทนสีด้วย สวย เหมือนจะติดกาว <laughs> เหมือนจะติดกาวไว้ ติดกาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแกะให้ดูเนาะ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ ใครจะไปจับจองนะครับ ใครจะไปลงทะเบียนนะครับ ไม่ใช่จับจอง เห็นไหมครับ ดูด้านในนะครับ เห็นพื้นไหมครับ พื้นเขาจะไล่สีนะครับ สีแดงไปสีฟ้านะครับ ด้านนี้จะเขียนว่า ASICS นะครับ อันนี้ข้างขวาครับ จะเขียน ASICS Made in เป็น Made in เวียดนามครับ นี่ แต่ไม่รู้ของไทยจะเป็น Made in เวียดนามหรือเปล่านะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยมาดูด้านในกัน ก็ด้านซ้ายจะเป็นโลโก้ CARNIVAL นะครับ ก็ไล่โทนสีเหมือนกันครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ โทนสีเห็นไหมครับ เขาสวยนะครับ ไล่สวย สวยจริง และเห็นตรงนี้ไหมครับ เหมือนใสๆนะครับ บางๆ เนี่ยครับ เหมือนกุผ้าสองชั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบ สายรองเท้าสีออกครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลก็เปลี่ยนครับหาเปลี่ยน ให้แมทกับรองเท้านะครับผมว่า จะดูเด่นขึ้นอีก ครับ โอเคครับก็อันนี้ CARNIVAL เนาะ เขียนเหมือนกันครับ สองข้างเหมือนกันครับ โอเคก็ประมาณนี้ผมก็มา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจ รีบเลยครับรีบไปลงทะเบียนนะครับวันนี้ ของผมอยู่อเมริกานะครับก็ของผมวันที่1ตอนกลางคืนแต่ที่ไทยก็ได้เป็นวันที่2ตอนเช้านะครับ ก็ ยังมีเวลาอีก วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็เป็นแค่ถึงวันที่3เนาะวันที่4เขาประกาศผลนะครับถ้าผม ข้อมูลถ้าผมไม่ผิดพลาดนะครับจะเป็นประมาณนี้ยังไง ลองไปติดตามดูที่เพจของ CARNIVAL ของ CARNIVAL Thailand มั้งครับ ไม่งั้นก็ที่ แฟนเพจของ City Boy นะครับ Facebook นะครับลองเข้าไปดู นะครับ ยังไงส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ